สวัสดีค่ะนะวันนี้นะคะมาอยู่กับยี่หว่าที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ วันนี้ยี่หว่าจะพามาแนะนำเป็นรถ เอ็ม พี วี คุ้มค่าคุ้มราคาแถมสวยได้รถใหม่ด้วยนะจ๊ะสำหรับคันนี้เลยนะจ๊ะกับ Mitsubishi Xpander นะคะ ตัว หนึ่งจุดห้า จี ที คันนี้ได้โฉมปี ยี่สิบสอง แล้วนะจ๊ะ แล้วก็ราคาเนี่ยตั้งไว้แค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเดียวเท่านั้นนะคะ คันนี้จะบอกว่าจากที่ยี่หว่าขายไปหลาย ๆ คันเนาะก็คือโฉมปี สิบแปด สิบเก้า เนี่ยผ่อนห่างจากคันนี้แค่ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นนะคะ ก็คือได้เป็นโฉมใหม่เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ Dynamic Shield แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ รูปร่างสวยหล่อเลยสำหรับคันนี้ คันนี้ผ่อนอยู่แค่หมื่นเดียวราคาห้าห้าห้าเก้านะคะตากล้องไม่ตั้งใจฟังนะ เมื่อกี้นะ เปิดแล้วจ้าตากล้องไม่ต้องงงจ้าอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันสำหรับคันนี้แต่ว่าณตอนนี้เดี๋ยวจะขอขอพูดก่อนว่าทำไมต้องมาซื้อรถกับยี่หว่าที่เพชรยนต์ของเรานะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยมีการนะคะรับประกันบอดี้เครื่องยนต์ เอ่อไม่ใช่รับประกันรับประกันบอดี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะสำหรับรถของเรานะคะ แล้วก็ยังทุกคันเนี่ยยังมีการตรวจสภาพจากบริษัท Chic Inspection นะคะ กว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดเลยนะคะ ก็คือรถเนี่ยซื้อรถไปเนี่ย คูโอเขาเรียกว่าอะไรล่ะอุ่นใจแน่นอนนะคะ ว่าไม่เจอรถย้อมแมวรถจมน้ำหรือรถคว่ำมานะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยติดต่อยี่หว่าเข้ามาได้เลยจ้าแล้วก็สำหรับคันนี้นะ ได้เป็นรถปี ยี่สิบสอง เนี่ยปี ยี่สิบสอง เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่เปลี่ยนโฉมแล้วเรียบร้อยอย่างที่เห็นเนาะก็ถ้าลูกค้าเคยเห็นอย่างคลิปเก่าๆเนี่ยจะเป็นตัวเก่าของพวกสีดำแล้วเป็นโฉมเก่า ตัวนี้จะได้เป็นโฉม Dynamic Shield เลย แล้วก็จะบอกว่าขายดีขายดีพวกนั้นออกไปหมดแล้วนะคะ นี่แผ่นกล้องหานะคะ หาไม่เจอนะบอกเลย เพราะว่าไม่มีแล้ว ก็ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้ว เพราะว่าเป็นรถที่ค่อนข้างได้รับความนิยมสูงมาก เพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์เนาะเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่ขนาดไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก แล้วก็ราคาเนี่ยจับต้องได้อยู่แค่ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็คันนี้เอ่อมีในในโฉมปี ยี่สิบสองเนี่ยมีการปรับช่วงล่างนะคะ ให้สูงขึ้น ตอนนี้มันสูงอยู่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เซนก็คือเหมาะกับการวิ่งออกต่างจังหวัดนะคะ ไปทำกิจกรรมต่างๆ อะไรพวกนี้เจอหลุมเจออะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรเท่าไหร่กับการที่เป็นรถเก๋งเนาะสำหรับตัว Xpander คันนี้นะคะ ก็คือสวยเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ด้านหน้านะคะคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟแบบ ทรงเรียวเท่เลยนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเขาจะทรงแบบทะมัดทะแมงเหมือนโล่เลยตามชื่อเขาเป็น Dynamic Shield นะคะ ก็คือ
แอบคล้ายปาเจโร่นะ
เออใช่แอบคล้ายปาเจโร่หน้าเขาเนี่ยใช่ที่ที่เขาบอกนะ ก็คือหน้ามันจะคล้ายๆปาเจโร่เพราะอะไรตัวโฉมเนี่ยมีการปรับจงใจให้ปรับให้หน้าตาเหมือนกับพวกรถ พี พี วี มากยิ่งขึ้นอย่างพวกปาเจโร่ก็คือเขาจะไม่เหมือนรถเก๋ง พวกรถเก๋งทรงมินิแวนและอันนี้ก็จะเป็น เอ็ม พี วี แต่ว่าทรงหน้าเขาจะคล้ายๆเป็น เอส ยู วี แล้วก็คือมีการปรับมาค่อนข้างสวยนะคะ กระจงกระจังเนี่ยมีการเล่นสีกับสีตัวขอบดำตรงนี้ให้นะคะ เป็นโครเมียมแล้วก็ขอบดำตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนี่ให้มาสวยเลยนะจ๊ะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยมีไฟ Daytime Running Light มาให้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะทำให้ดูแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมานะคะ กระจังหน้าเนี่ยสีดำเงาใหม่นะคะ ดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่ทำให้ดูแพงยากมากยิ่งขึ้น แล้วก็คันนี้เป็นสีขาวตัดสีดำใครๆจะรู้อยู่แล้วสีขาวตัดสีดำเนี่ยโอ้โหแบบ อย่าให้พูดก็คือสวยอยู่แล้ว เพราะว่าสำหรับพวกนี้เนาะมันก็คล้ายพวก black top อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดได้ยางปียี่สิบห้าเลย คันนี้ได้ยางปียี่สิบห้านะคะ เป็นของโยโกฮาม่าเนาะอ่า ยางเป็นรถยี่หว่าเลยอะแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกข้างมีให้นะคะ ขอบโครเมียมกระจกข้างๆมีมาให้นะจ๊ะ แล้วก็ป้ายภาษีนะคะ มีให้ทุกปีเลยนะจ๊ะ <laughs> ไม่เป็นหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้ามีครบนะคะ ป้ายภาษีหกเก้าก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยวยี่หว่าออกให้ยี่หว่าเราเล่น <laughs> แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็จะมีสติกเกอร์แปะตรงนี้ด้วย ก็คือสำหรับ Chic Inspection นะคะ เช็ครถให้กว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะบอกว่าสำหรับชิคเนี่ย เรารีวิวรถอ่ะก็คือแบบบางทีอาจจะดึงกระดูกงูกระดูกงูให้ลูกค้าดูนะลูกค้าอาจจะไม่เข้าใจไม่ get ในบางคน เพราะว่าบางคนเนี่ยดูรถไม่เป็นเนาะก็เราเนี่ยมีการเอ่อตรวจบริษัทชิคให้ปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นเป็นไฟล์ที่ report ข้อมูลทั้งหมดของตัวรถมาให้อยู่ในไฟล์นั้นเลย สามารถขอยี่หว่าได้เลยถ้าลูกค้าต้องการดูนะ เพราะว่าในไฟล์นั้นจะเขียนไว้ทั้งหมดเลยว่ารถเนี่ยโครงสร้างต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับเกรดอะไร แล้วก็รถของทางเพชรยนต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถที่ได้ผ่านการอนุมัติห้าดาวมาแทบทุกคันเลย เพราะว่าสามารถส่งยอดเข้าเอาใบเนี่ยส่งยอดเข้าไปให้ไฟแนนซ์อ่ะเพิ่ม up ยอดราคากลางได้ เท่ากับว่าเออเป็นใบที่มีมาตรฐานเลยนะคะ เพราะว่าธนาคารเนี่ยเขาก็ยังรับรู้ได้ถึงตัว ใบนี้นะ ก็คือเขาเอาไปใช้เป็นการเช็คได้นะคะก็เบื้องต้นเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อนก็ได้อะ ตัวนี้เป็นแม็กสี two-tone เนาะพูดไปแล้วเนาะแล้วก็คันนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟแบบ L shape เราจะเรียกว่าเป็น L shape นะคะ ก็คือมีการปรับมาจากตัวเก่าเล็กน้อย แล้วก็แต่ว่ามันทำให้ดูแบบทันสมัยมากยิ่งขึ้นในการดีไซน์แบบนี้เนาะแล้วก็เสาอากาศแบบ shark fin เรียบร้อยนะคะ มีไฟทับทิมมาให้นะจ๊ะไฟเลี้ยวไฟเบรกมีมาหมดนะจ๊ะแล้วก็ นี่จะบอกว่าด้านหลังเป็นยังไงอู้ไม่ค่อยๆเปิดแบบโต๊ะยังสวยอยู่ ข้างหลังเป็นสีดำนะคะเบาะพับได้แล้วก็จะบอกว่ามันพับขึ้นมาได้ มันเป็นรถห้าเออมันเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะจ๊ะเป็น เอ็ม พี วี เนาะก็คือเป็น เอ็ม พี วี เอ็ม พี วี ก็จะเป็นทรงแวนๆหน่อย แล้วก็นี่พับเบาะเข้ามาได้นะคะ สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ นั่งได้จริงนะจ๊ะสำหรับเด็กๆอะไรเงี้ยนั่งได้ตัวเล็กไม่ใหญ่มาก แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นสีดำก็คือ ทำให้ดูแบบทะมัดทะแมงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มีที่เก็บ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะหูย กว้างมากนะสำหรับข้างหลังเนี่ย แล้วก็มีที่วางก้งวางแก้วไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวนี้ นี่มีที่วางแก้วไว้ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลย กล้องไปเข้าฝั่งโน้นจ้ะ อุ้ยใครนั่งไว้เนี่ยสูงมาก ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ด้านในเนี่ยตกแต่งเป็นสีดำนะคะ คอนโซลค่อนข้างดูทันสมัยเลยนะคะ มีลำโพงให้ทางซ้ายทางขวาด้วยนะคะข้างทางด้านหน้านะจ๊ะ แล้วก็คันนี้เป็นเป็นรถที่แบบว่าข้างในเนี่ยออกจะสีดำๆหน่อย แต่ว่าโทนโทนของห้องผู้โดยสารด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีโปร่งนะคะ สีออกครีมครีมก็คือทำให้รถเนี่ยดูโปร่งไม่ทึบจนเกินไป รถมันจะดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใช้สีแบบนี้นะคะ แล้วก็โตเรามาดูออปชันกันด้านในกันดีกว่าอ่าออปชันด้านในเนี่ยก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะมีออปชันให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น cruise control นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะคะ แล้วก็คันนี้เป็นปุ่ม push start ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
อ่าเป็นปุ่ม push start ให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพร้อมพร้อม พร้อมกับตัว กุญแจ keyless นี่กุญแจ keyless เขามีมาให้นะจ๊ะ แล้วก็หน้าจอขนาดใหญ่มาก แล้วก็ดีไซน์ดูดีเลยนะคะ คันนี้หน้าจอขนาดถึง เก้า นิ้วเลยนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้นะคะ อ่า ดูดิ เหมือนจอ Android เลยอ่ะ อันนี้เป็นจอ Android ปะเนี่ยทำไมมันดูดีจังอะทุกคน
อาจจะจอ Android
น่าจะเป็นจอ Android นะ อันนี้ จอ Android
เฮ้ยมี YouTube ด้วย
เออจอเขาเอาซะอย่างงี้ก็ต้องของเก่าเขาใส่เพิ่มมาให้มี Netflix ด้วยดู Netflix ได้ด้วยเป็นไง อ่า
กล้องถอย
แล้วก็แล้วก็ด้านนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว Air Auto นะคะ ปรับ Auto ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น Air แบบ Dual Zone ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม Dual Zone ปรับตรงนี้ได้ ไม่ออโต้นี่ <laughs> ผมมีปงมีปอกเลย อ่ะแล้วก็ทางด้านนี้ อ่า มีที่วางของให้นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จ แล้วก็ เป็น
เก็บบุหรี่
ช่องชาร์จที่เสียบบุหรี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ไฟฟ้านะคะอ๋อจะบอกว่าตัวปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเขาจะไม่ใช่เกียร์แบบ อี ซี วี ที นะ คันนี้จะเป็นเกียร์ อี ซี วี ที แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือมีการปรับมาได้มาให้เป็นเกียร์ อี ซี วี ที ด้วย แล้วก็เป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะจ๊ะ อ่ะที่วางแก้วอะไรมีให้ครบพร้อมนับแขนดูดีเลยนะครับ แล้วก็ดูใหญ่โต ใส่ของได้จริงบอกเลยอันนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ อ่า ตรงเก๊ะลิ้นชักเนี่ยมีที่วางของให้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่
คู่มือ
ใครจะบอกว่าเก๊ะลิ้นชักรถละบางคันใส่อะไรแบบนี้ไม่ได้นะกระไหนไอสีนี่ยุ่ยยับหมดเลยนะ แต่คันนี้ดูดิ เนี่ยสอดเข้ามาอย่างนี้ได้เลยคือกว้างมากนะคะ แล้วก็คันนี้มีคู่มงคู่มือมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนนี้คันที่แล้วลูกค้าที่ว่าต้องสั่งเพิ่มไปนะทุกจะบอกว่าเห็นปะยังติดพลาสติกอยู่เลย นะคะคันนี้ นี่มีกระจกกระจกมาให้เรียบร้อยนะจ๊ะก็
กล้องหน้าให้ด้วยนะ
อันนี้เป็นกล้องบันทึก
อืม
อ่าจะเป็นกล้องบันทึกเป็นกล้องบันทึกภาพนะคะรู้สึกจะมีมาให้ ปาเจโร่เนี่ยมีมาให้หลายคันแล้ว เป็นเบาะผ้าหนังสีดำ อ่าดับรถไปแล้ว แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมาให้พร้อมออปชั่นครบเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแอร์ตอนหลังนะคะก็คือมีแอร์ตอนหลังด้านบนสามารถปรับได้ตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็เป็นเบาะ เบาะสีดำเบาะหนังเลยแล้วก็ตรง ตรงที่วางขาเนี่ยก็คือค่อนข้างกว้างนะคะก็คือนั่งเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดบอกเลยนี่อย่างยี่หวานเนี่ยสูงมากนะร้อยเจ็ดสิบโอ้โหนั่งสบายเลยทุกคนก็คือแบบ สบายมากเหลือๆเห็นไหมเหลือๆเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะบอกเลยราคาห้าห้าเก้าเนี่ยผ่อนอยู่หมื่นเดียวเท่านั้นนะคะรายได้ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะซื้อคนเดียวได้แล้วทุกคน อ่าใครมีครอบครัวเนี่ยอยากจะสร้างอ่าอยากจะได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งใช้ในเมืองกรุงเทพไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่โตแล้วก็ไม่ผ่อนเวอร์วังอลังการแบบผ่อนหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าไม่ไหวเนี่ยคันนี้เลย ได้รถปีใหม่ปีสองพันยี่สิบสองนะคะแล้วก็เป็นเจ็ดที่นั่งให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะราคาห้าห้าเก้านะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยผ่อนอยู่แค่หมื่นเดียวนะคะอ่าใครสนใจเนี่ยติดต่อยี่หว่าเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยหรือทักเบอร์ด้านล่างมาก็ได้ของยี่หว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวยี่หว่าทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไปด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อมานะลูกค้ายี่หว่าเนี่ยโทรมาช้าตลอดเลยออกไปก่อนทุกคันเลยนะจ๊ะสำหรับใครเห็นคลิปเนี่ยสนใจเนี่ยรีบโทรมาถามก่อนเลยนะว่าอยู่หรือเปล่านะจ๊ะแต่ก็วันนี้ยี่หว่าขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ